ตอนนี้ผมก็เดินทางมาที่ที่อำเภอหางดงนะครับ จะมาที่พระเจ้านั่งโก๋นนะครับ ที่ตอนนี้กำลังดังในโซเชียล YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ บริเวณสถานที่แล้วก็มีผู้คนมากราบไหว้สักการะเยอะไหมนะครับผมมาติดตามดูกันครับ ครับตอนนี้ผมก็มาถึงบริเวณของพระเจ้านั่งโก๋นแล้วนะครับ จะเป็นพระแกะสลักในต้นไม้นะครับ บริเวณก็ค่อนข้างกว้าง แล้วก็ <clears throat> มีผู้คนมาสักการะค่อนข้างเยอะนะครับผม ถ้ามองไกลๆจากตรงนี้จะเห็นเป็นพระไม้แกะสลักนะครับ แล้วทาด้วยสีทองนะครับผม ซึ่งต้นไม้ก็ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ร่มรื่นนะครับผม จะสังเกตได้นะครับว่าบริเวณต้นไม้จะมีผ้าเหลืองพันไว้นะครับ หลายๆต้นนะครับผม เพราะว่าบริเวณนี้นะครับ สมัยหลายร้อยปีก่อนนะครับ พระเจ้ากาวิละนะครับ ได้มาแกะสลักพระ ตรงพระเจ้านั่งโก๋นตรงนี้นะครับ ที่เราเห็นนะครับ ก็ยังอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับผม ก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาสามารถ